วัสดีครับ ทุกคนในบ้านนานะครับ มื้อนี้ก็นะครับผม มาสวัสดีกันยามเช้าๆนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ หมอกบักแฮงเลยนะพี่น้อง มื้อนี้นะครับ เบิ่งนะครับ ได้พาเบิ่งผักหลังบ้านนะครับผม นะครับ เมื่อวานนี้ก็แปะนะครับ ไอ้พวกนะครับ คะนงคะน้า แล้วก็เก็บแตงโมอ่อนนะครับ มื้อนี้ก็สิเก็บอีกนะครับ นี่ก็นะครับ สวนหลังบ้านนะครับ มะเขือนะครับ มะเขือเคียนะครับพี่น้อง ปลูกใส่กระถางนะครับ งามคักนะครับ ดกพร้อม ลูกดกนะครับ เห็นบ่พี่น้อง ปลูกใส่กระถางนะครับ ตัวนี้ พี่น้อง มันดกคักบ่ พี่ กำลังขึ้น ต้องได้มัดไว้ จ้องไว้นะครับ ต้องดึงไว้นะครับ ฝั่งนี้ก็อีกคนละสายพันธุ์นะครับนี่ ที่เป็นสายพันธุ์แบบนี้นะครับนี่ นะครับ ใส่พวกนะครับ ยำพวกตำนะครับ มั่วตำหยังนะครับ แซ่บเบิดแล้วครับนี่ ปลูกในกระถางนะครับ พี่น้องเห็นบ่นะครับ ลักษณะ อันนี้กำลังจะขึ้นมาอีกนะครับ ทั้งบักพริกบักเขือ ปนกันอยู่นะครับ ก็จะเบิ่งนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งข้างในนะครับ นี่ ป๊าด ดกคัก อยู่ในแปลงในก็ปลูกนะครับพี่น้อง มานะ เขียเทศนะครับ โลละหลายบาทเลยครับ นี่ หอมแขก พริกกำลังแตกพี่น้อง กะเลียง ดก พุ้นนะ พุ้นนะ หน่วยลูกของเขานะครับ บักพริก อันนี้ก็อยู่ในสวนนะครับ ที่ผมเพาะไว้ แล้วก็มันเหน็บไว้นะครับ นี่ สะระแหน่ กำลังปลูกใหม่อีก กำลังแตกนะครับ มันถืกขี้งัว มันงามไวคือหยังนี่ นี่ครับ ปลูกคราวเดียวเต็มเลย สิเต็มเลย คืออย่างอันนั้น อันนั้นปลูกที่แรก อันนี้ก็เลยว่าเอามาลง อันกำลังแตก อันนี้มันใกล้สิเต็มอยู่แล้ว <coughs> บักพริก บักพริกกะเลียงนะครับ นี่นะครับ ปลูกใส่กระถาง อันนี้ก็นะครับ บักพริกตำป่น ตำแจ่ว นี่ เขือ พอได้ตำบักหุ่ง บ่ได้ซื้อเขาเจ้าดอกครับ นี่ก็สิเป็นบักพริกกะเลียง ฝั่งนี้ที่เป็นบักเขือเทศ บักเขือนะครับ นี่ มะเขือเคียนะครับ ข้างในพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นเบี้ยไอ้โหระพานะครับนี่เด้อ ที่เอาไปปลูกพุ้นละ ที่เฮ็ดเป็นหนานเนี่ย เบี้ยโหระพาแตกเบิดแล้วนะครับ นี่คือโหระพานะครับ พี่น้อง อันนี้ก็เป็นสลัด พุ้นสลัดอีกหมู่หนึ่ง นี่ก็ มื้อนี้เฮาหว่าน บักเขือ ก้นครัวนะครับ นี่ เฮามาหว่านมันก็เกิด เฮาก็ปล่อยเอาต้นเล็บพุ่นหมู่หนึ่งนะครับ อยู่สลัดฝั่งพุ่น ครับนี่ นี่กำลัง อันนี้ก็ ก้นครัวคือกันนะครับเด้อนี่ บักเขือ เขือก้นครัวนะครับ มื้อนี้ก็สิได้เก็บขายนะครับ ที่เฮาเอากินหมู่ใดมันเหลือมันหยังเฮาก็หว่านๆ อันนี้ก็สลัดนะครับ กำลังขึ้น อีกนั้นก็เต็มนะครับ พี่น้อง อันนี้ได้เก็บขายแล้วนะครับนี่ อันนี้มื้อนี้ก็สิได้ ตัดขายนะครับ พี่น้องนี่ ก็ได้ตัดหลายๆกำแล้วล่ะ อันนี้สิเป็นนะครับ กวางตุ้ง อยู่พุ่นก็แปะแล้วล่ะนะครับ นี่ต้นกำลังพอตัดนะครับ ตัดเอานะครับ ตัดได้อย่างละนิดอย่างละน้อยครับ ปอกันไปนี่ นะครับ ต้นอัวเขาตัดเอานะครับ อันนี้เริ่มออกดอกแล้วพี่น้องนะครับ ผมเหลียวเห็นมาไกลๆ คิดว่าออกดอกนะครับ ออกดอกอีกแล้ว อีกน้อยก็ได้ตัดดอกขายนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผักอีตู่ผมมาหว่านไว้นะครับ นี่ ได้พาไปเบิ่งนี่ครับ ผักอีตู่นะครับนี่ นะครับ หรือว่าแมงลักบ่พี่น้อง นี่ หว่านให้มันเกิดเป็นกลุ่มเป็นก้อนพุ่น นะครับ ทางพุ่น ต้นมันปู นะครับ ต้นมันปู ต้นนี้ก็สิเป็นผักเป็นมีคือกัน บักเขือเคีย นะครับ พุ่น ใบกะเพรา ผักอีตู่ นี่ครับ ออกดอกแล้วเด้ นี่ ที่ได้ตัดดอกขายนะครับ นี่ เริ่มอีกหน่อยก็เต็ม นะครับ ออกดอกแล้วเรียบร้อยนี่ นี่เห็นบ่ ออกดอกให้เฮาเห็นแล้ว เฮาก็ ดอกมันใหญ่เด้ ต้นมันใหญ่ ดอกมันต้องใหญ่ กกใหญ่ เริ่มตั้งขึ้นมาเรื่อยๆ พอได้ผัดตะของแล้วล่ะนะครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่ พอได้ผัดแล้ว นะครับ นี่ สามดอก ตัดออกมันก็ได้แตกออกเดี๋ยวมันต้นใหญ่แฮง แตกเบิ่งแตกกอดีดี นี่ครับ เพียแฮงต้นใหญ่ต้นสูงครับ โอ้ ผักชีลาวพี่น้อง ผักชีลาวก็มีอยู่สองหุ่นแล้ว สองสามหุ่นนะครับ กำ 10 บาท เดี๋ยวน้อยเดียวก็สนั่นครับ ออมอีปูนะครับ ผักชีลาวนะครับ เบิ่ง เมื่อคืนหมอกแฮงๆ พี่น้อง เป็นดินทรายเบิดนะครับนี่ นะครับ นี่ อันนี้ผักชีลาว ผักบุ้งนะครับ ผักบุ้ง ผักชีลาว โอ้ แห้ง แสดงว่าวันบ่ได้หดนะครับ เดี๋ยวนี้ได้หดน้ำนะครับ ผักชีลาว ที่เห็นใบสีนี่คือเป็นหมอกนะครับนี่ เป็นน้ำ เป็นหมอก อันนี้เป็นผักบุ้งนะครับ นี่ผักบุ้ง หุ่นแรกครับ สิหว่านก่อนนะครับ มันสิต่างกันเด้ เห็นบ่ นะครับ ต่างกัน หุ่นนี้เบิด ก็สิเป็นหุ่นนี้ต่อนะครับ หุ่นนี้รู้สึกว่ามันหว่านบางในจักหน่อยอยู่นะครับผม ต้องหนาๆแบบนี้หุ่นแรกนะครับ สลัดก็พอได้กินแต่ของปีใหม่นะครับนี่ มีอยู่สองหุ่น อันนี้เป็นผักอีตู่นะครับ ที่ปลูกผักอีตู่เป็นหนาน เป็นหนานเลยนะครับ เอาไปปลูกข้างนอกนะครับพี่น้อง นี่ก็คะน้านะครับ แปะ เอาไปแปะหลายแล้วล่ะครับ โอ้ บักพริกตัวนี้ งามกว่าหมู่เลยตัวนี้ บักพริก อันนี้ก็จ่งไว้พอได้กินแต่ของ โอ้ อันนี้สิได้แปะแล้วตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นเบี้ย ไอ้อันนั้นนะครับ ขึ้นฉ่ายนะครับ นี่ขึ้นฉ่าย ให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน จะได้ลกไปแปะนะครับ แปะนำหมู่นี่แหละนะครับ แปะนำหมู่นี่แหละนะครับ อันนี้ก็พริก พริกก้นครัวกันนะครับนี่ พริกก้นครัวนะครับพี่น้องนี่ เอามาหว่าน พริกก้นครัวหลายนะครับ นี่ เอาต้นเขาเลยนี่ ให้เขาใหญ่เป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่นี่แหละ นี่ก็เริ่มออกหน่วยแล้ว หน่วยขาวนะครับ จะเป็นหน่วยขาวแบบนี้นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเอาแนวได้นะครับ นี่ นี่ครับ กินกับก๋วยเตี๋ยวเนาะ ที่จิ้มกับน้ำปี ไอ้กะปินะพี่น้อง มื้อนี้นะ นี่ก็พันสลัดนะครับ ขาว ผู้งามก็งาม ผู้ขี้ร้ายก็ขี้ร้ายนะครับ อันนี้ก็เป็น นี่แหละครับ ไอ้ผักชี ผักชีกับหมู่ซ้ำกันอยู่ฝั่งพุ้นก็มีนะครับ งาม อันนี้หอมแบ่งนะครับ นี่หอมแขกนะครับ เริ่มออกดอกแล้วนะครับ บ่ นี่ ก็น่าจะบ่เกินอีก 2-3 มื้อน่าจะออกโคบ ออกเบิด ก็สิได้ตัดนะครับ ไปขายนะครับ หอมดอก หอมแขก มันออกดอกให้เฮากิน ได้ขายพร้อมพุ้นล่ะครับ นะครับ อันนี้ก็หอมนะครับ แตกกอดีๆเลยพี่น้องนะครับ นี่ เห็นบ่ แล้วก็เป็นผักชีอีกรุ่นหนึ่งนะครับเด้อ ฝั่งพุ้นอีกนะครับ มีอยู่สามรุ่น ผักชีลาว ผักชีจีน ผักบุ้ง คะนงคะน้า บักเขือ บักพริก บักพริกก็ลงไปหลายแล้วพี่น้อง แล้วก็สิปลูกเหน็บ สิเหน็บหอมใหม่อีกนะครับ จักหนานสองหนานนะครับ ไถไปแล้วล่ะ ก็สิไปเหน็บ เพราะหอมมันเหลืออยู่ประมาณถุงปุ๋ยหนึ่งนะครับ หอมหมู่นี้แหละ แม่นเฮาขายบ่เบิด เฮาก็เอาแนวไว้ได้นะครับ เฮาสิได้เอาแนว บ่ต้องได้ซื้อแนวเขานะครับ ก็คือเฮาถอนขายไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง หอม แล้วก็นะครับ หมู่ใดมันถอนบ่ทัน ลงหัวปุ๊บ เฮาก็เอาไว้ถ้าปลูกนะครับ ในรุ่นต่อๆไป เฮาจะบ่ได้ซื้อเขานะครับ เพราะว่าเฮาอาศัยว่าปลูกเอาแนวพร้อมนะครับ บ่แม่นว่าปลูกขายอย่างเดียว ก็คือขายเรื่อยๆแหละครับ ขายเบิดแหละ แต่ว่าเฮาปลูกเรื่อยๆนะครับ ก็เหลืออยู่ถุงปุ๋ยหนึ่งที่ปลูกนะครับ เดี๋ยวสิไถแล้วก็สิปลูกนะครับ ประมาณนี้พี่น้องนะครับ ผักสวนครัวนะครับ ส่วนเดี๋ยวจะไปให้เฮียผักปลาก่อนนะครับพี่น้อง นี่ขายดีนะครับ ผักอีตู่นี่ ผักอีตู่แล้วก็ไอ้นั่น ไอ้หยังก็โหระพานะครับผม ผักอีตู่ใหญ่ขาดนะครับ นี่ผมหว่านเบี้ยแล้วนะครับ แล้วก็สิไปปลูกเป็นแปลงเลยนะครับผม แล้วเราก็ตัดแต่งหดน้ำ ตัดเสร็จแล้วเราก็หดน้ำ หดน้ำ ให้มันได้โดนๆหลายๆเดือนนะครับ ผักอีตู่นะครับ คนทุกมื้อนี้บ่ค่อยปลูกกินกันแล้ว มีแต่ซื้อนะครับ เนี่ย มันมีทุกอย่างในสวนเลยนะครับ นี่ผักชีหอมนะครับ มีทุกอย่างนะครับ กวางตอกกวางตุ้ง เดี๋ยวเบิ่งคลิปต่อไปนะพี่น้อง ค่อยจะเบิ่งกันนะครับ โซนทางพุ้นอีกนะครับ